วันนี้คุณหมอมาทำกายภาพบำบัดให้แม่ย่านะคะ ทุกคนอาจจะเห็นแตกต่างจากบ้านเรานะคะ ขวัญก็ไม่รู้ว่ากายภาพบำบัดของเขาอะมันได้ผลแค่ไหนต้องรอติดตามต่อไปนะคะ เพราะว่ามันแตกต่างจากบ้านเราโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ และพอตกตอนเย็นมานะคะ หลังจากที่แม่ย่าทานข้าวเสร็จเข้านอนเรียบร้อย ขวัญกับสามีก็แวบออกไปนอกบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ ดีใจหลายค่ะได้ออกนอกบ้านแล้วนะคะ ออกไปซื้อของใช้นิดหน่อยค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละเนาะสังคมของมนุษย์ คือถ้าไม่ได้ออกนอกบ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรนั่นเอง อันนี้ก็ไม่ได้ว่าใครนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นเช่นกัน เพราะว่ามันก็คงจะถึงยุคที่ทุกคนแข่งขันกันเพื่อจะให้ชีวิตสุขสบาย ทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดในสังคม แต่มันก็ไม่ผิดนะคะ แต่เราก็ควรจะคำนึงถึงความตายให้มากๆ เพราะเรากำลังเดินหน้าไปหามันทุกวันทุกวินาที ซึ่งไม่รู้เลยว่า